สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะจะเป็นวิธีการต่อดอก ลักษณะที่ สมบูรณ์ของดอกนี้จะมีทั้งหมดหกกลีบดอกนะคะ จะเป็นแบบนี้ อ่ะ คราวนี้เราจะต่อดอกเราจะทำให้สมบูรณ์ทั้งสองดอกไม่ได้ ดอกแรกเราจะต้องทำให้เป็นดอกที่สมบูรณ์แต่ดอกที่สองนะคะเราก็จะถักมา แล้วก็เว้นไว้สำหรับต่อดอก อ่าในที่นี้นะคะเป็นวิธีการต่อแบบทางตรงก่อน ทางตรงจุดที่จะต่อก็คือสองจุดนะคะจะเป็นจุดนี้กับจุดนี้ อ่ะเราก็ถัก มาให้ได้ระยะหนึ่งเราก็กะดูว่าเราสมควรที่จะถักจนถึงกลีบดอกไหนนะคะแล้วเราก็จะมาครึ่งกลีบดอก อันนี้โซ่สามเราก็จะถักมาแค่โซ่หนึ่ง อ่ะหลังจากที่เราพอสองคอลงไปสี่หลักเราก็โซ่หนึ่งนะคะ หยิบตัวที่จะต่อมา เราจะต่อจากมุมนี้ อ่ะเสร็จแล้วก็โซ่หนึ่ง อ่ะเมื่อกี้ทันหรือเปล่า เอาใหม่นะเอาใหม่นะเผื่อใครดูไม่ทัน หลังจากที่เราทำสี่กลีบดอกแล้วเราก็โซ่หนึ่งนะคะหยิบตัวที่จะต่อมา เอาด้านผิดกับด้านผิดชนกันนะเวลาต่อเห็นไหมอันนี้จะเป็นด้านถูกนะคะ โซ่หนึ่งแทงลงมานี้ ในช่องนี้ พันด้ายขึ้นมาแล้วก็พันด้ายออกไป แล้วก็โซ่หนึ่ง หันกลับมาด้านนี้เห็นไหมว่ามีกลีบเดียว นะคะเราก็มาทำให้มันสมบูรณ์ ทำให้สมบูรณ์ก็คือว่าเราก็จะต้องถักอีก หนึ่งกลีบดอกซึ่งเท่ากับกับพอสองคอสี่หลัก อ่ะหลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วโซ่หนึ่งค่ะหันกลับมา เห็นตรงนี้ไหม อ่ะกลับมานี้ ถัก X หรือคอทอ โซ่หนึ่ง กลับมานี้ X หรือคอทอ โซ่หนึ่ง กลับมานี้ เห็นนะคะว่าครูลงช่องไหน โซ่หนึ่ง อ่ะคราวนี้โซ่หนึ่งเราต้องทำ พอสองคอสี่หลัก หลังจากที่พอสองคอสี่หลักแล้วก็โซ่หนึ่งหันกลับมานี่ค่ะ อ่า เอ็กลงไป โซ่หนึ่ง หันกลับมานี่ มาทำดอกที่ มันไม่สมบูรณ์ให้มันสมบูรณ์ ลักษณะของงานจะได้แบบนี้ เราทำให้มันจบก่อน อันนี้โซ่สามใช่ไหม แล้วก็โซ่สาม อีกหนึ่งดอก ตามด้วยโซ่สาม พอสองคอลงไปอีกสี่หลัก ตามด้วยโซ่สาม จบตรงนี้ อ่ะ ลักษณะของ งานต่อจะเป็นแบบนี้ นะคะ อันนี้จะเป็นต่อแบบทางตรงทางเดียว เวลาเราทำต่อดอกนะคะ เหลือด้ายไว้อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเก็บด้าย อย่าเพิ่งเก็บด้ายหมด เพราะว่าถ้าสมมติว่าเก็บด้ายหมดเนี่ย เวลามันผิดมันเลาะยากนะคะ มันจะหา มันจะหาไม่เจอเวลาเราตัดหมดเนี่ย เราจะตัดหมดก็ต่อเมื่อเราต่อเรียบร้อยแล้ว ลักษณะของการต่อดอกที่ยากที่สุดก็จะเป็นการต่อดอกหกเหลี่ยมนะคะ ถ้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นการต่อแบบธรรมดา แต่ถ้าเป็นหกเหลี่ยมเนี่ยทางตรงเนี่ยมันก็จะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าสมมติเราต่อขึ้นไปแถวที่สองเนี่ย มันจะค่อนข้าง ค่อนข้างยากนิดนึง อ่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามาดูต่ออีกมุม หลังจากที่เราต่อทางเดียวนะคะ มา ก็อย่างที่ครูได้เล่าบอกนะคะ ครูได้ สอนวิธีการต่อทางเดียวไปแล้วนะคะ ซึ่ง จะมีอยู่สองจุดใช่ไหม ถ้าเราจะทำเป็นตัวเสื้อเราก็ต้องต่อให้มันเป็นวงกลม ทีนี้ต่อให้มันเป็นวงกลมเราก็ต้องเจาะต่อหนึ่งจุดสองจุดนะคะ แล้วก็สามจุดสี่จุดเชื่อม ให้มันเป็นวงกลม อันนี้ครูไม่ต้องต่อให้ดูก็เข้าใจเนาะ เพราะปกติเวลาเราต่อเป็นทางเดียวตัวนี้เราจะเหลือไว้ด้านหนึ่งเราจะเหลือไว้เราจะต่อแค่เฉพาะด้านนี้ใช่ไหม แต่ถ้าสมมติว่าเราจะต่อให้เป็นวงกลมเราก็จะต้องมาเชื่อมเอาสองชิ้นเนี้ยมาติดกัน เดี๋ยวให้ดูนิดนึง อ่ะเราเริ่มทำเป็นตัวเสื้อนะคะ แถวแรกเราก็จะต่อให้ทางเดียวอย่างนี้ให้ได้ความยาวของรอบลำตัวเป็นที่ต้องการพอเราจะทำให้มันเป็นวงกลมเราก็ต่อตรงนี้แล้วเราก็ต้องมาเชื่อมติดตรงนี้ด้วยกัน นะคะเราก็มาเชื่อมติด ด้วยกัน ให้มันเหลือแค่ตรงนี้ ซึ่งจะต้องเป็นแถวต่อไป นึกออกเนาะอันนี้เราก็เชื่อม นะคะมันก็เป็นวงกลม คราวนี้เรามาดูแถวที่สอง สำหรับแถวที่สองนี้เราจะเชื่อมทั้งหมดสามจุดนะคะครูได้ทำเครื่องหมายไว้ให้ดู เมื่อเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะคะลักษณะของชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้ วิธีนี้จะเป็นวิธีการเชื่อมดอกที่หนึ่งของแถวที่สอง วิธีเชื่อมดอกที่สองแถวที่สอง ดอกที่สามแถวที่สอง เราก็จะเชื่อมแบบนี้ไปนะคะ จนมาถึงดอกสุดท้ายของแถวที่สองนะคะ ลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้นะ เราจะเชื่อมดอกสุดท้ายโดยมีช่องว่างแบบนี้นะคะเพื่อที่จะต่อดอกขยายแขน เราจะต่อขยายรอบวงแขนนะคะดอกนี้เป็นดอกขยายรอบวงแขนนะลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ สำหรับตัวเสื้อหกดอกนะคะ เราจะต่อดอกตามผังนี้นะคะสำหรับตัวเสื้อหกดอก ผังนี้จะเป็นผังสำหรับการต่อดอกหกเหลี่ยม นะคะเราจะใช้ผังนี้ได้ตลอดเลยสำหรับการต่อคอแขนและตัว เราจะเจอกันในวิดีโอถัดไปนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ